ท่านผู้ชมเคยดู ad นี้หรือเปล่า กูว่าเคยแหละ แม่งโชว์อยู่ใน Facebook ประจำประจำเลย ใน Facebook Instagram หรือแม้แต่ YouTube ad ของเกมพวกนี้แม่งโชว์ประจำเลยเว้ย กูไม่รู้จะพูดยังไง ใช่ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ad ที่ไม่เหมือนเกมจริง ซึ่งเรามีมาอยู่ด้วยกัน สอง เกมหลักๆ ที่แน่นอน กูเห็น กูรู้เลยว่าแม่งไม่เหมือนในเกมจริงแน่นอน เกมแรกเลยนะเว้ยที่คิดอยู่ในหัวเนี่ยคือเกมหนึ่งที่ท่านผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นใน Facebook อยู่แล้ว นั่นก็คือเกม Hero War ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อว่า Hero War เนี่ยมันเป็นเกม ad เกมหนึ่งหรือเกมโคตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางโฆษณาที่แม่งไม่เหมือนเกมจริงเลย ลองไป search ดูดิใน YouTube ก็ได้ Hero War Ad แล้วแม่งมีเป็นประมาณพันกว่าอัน ต้องขอบคุณคนนี้เลยว่าแม่ง collect ad ของเกม Hero War มา ซึ่งกูพูดได้เลยว่าแม่งเยอะมากๆ ไม่แปลกเลย แม่งเป็นพันเลยเฮียแล้วแต่ละ ad แม่ง แม่งเริ่มงงอ่ะ มึงดูกูยังงงเองเลยอะ ดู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  ว้าวมันเป็นเห็ด ว้าวมันเป็นเห็ด ว้าวมึงแดกเห็ดแล้วมึงได้อัปเกรดเฉยเลย What the fuck is that กูไม่เคยเห็นเกมแนวนี้มาก่อนเลยเว้ย เฮ้ย นี่มันน่าจะเป็นเกมที่มีความ revolutionary Oh my god มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์เกมใหม่ได้เลยนะเว้ย แดกเห็ดแล้วเพิ่มพลังเนี่ย ดูดูความแตกต่าง สี่สิบห้า กับ ยี่สิบเอ็ด แตกต่างเว้ย แตกต่าง มันมาจากไหนวะ เฮ้ย มันมาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าแม่ง แม่งโดนเคาะหัวเสร็จปุ๊บค่า stat จาก ยี่สิบเอ็ด เพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า เลยเฮียว้าว ว้าว <laughs> ใช่ เอาเสนียนเลย กูคิดไม่ออกเลยเนี่ยว่าแม่งจะเป็นฉากเดียวกันเลยเนี่ย โอ้ไอ้โง่ ad พวกนี้นะเว้ยมันจะขึ้นชื่อเรื่องการเลือกเส้นทางให้โง่ๆนะเว้ย แม่งเอ้ยแต่ละทางที่มันเลือกจากดีๆกลายเป็นเลือกทางโง่ๆซะงั้นไม่แปลกเลยที่มึงไม่ผ่านไอ้เหี้ยดูมึงดูมึงทำ โอเคสิบหกสิบหก อ่าฮะสิบแปดสิบแปด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 คือไม่ใช่ว่าเราจะชนะหรอกเลย ไม่ใช่ว่าเราต้องชนะหรอกเลยงั้นก็หมายความว่ามึงชนะตรงนี้แม่งเปล่าประโยชน์เลยพอมึงไปเจอข้างบนมึงก็โดนตกลงมาเหมือนเดิมปะเนี่ย เชี่ย ว้าว กูนึกไม่ทึกไม่ฝันเลย ว้าว แล้ว ad ที่มันเหมือนกันกับในตัวเกมตรงไหนวะเนี่ยทำไม ad แบบนี้มันมาได้อีกวะเนี่ย What the fuck เชี่ยกูในเกมในเกมจริงมันจะมีแบบนี้ปะวะ มันจะมีแบบอย่างนี้ไหมวะ ไอโย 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 มึงเป็นโค้ชแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยดูแม่งจับขา จับขาให้แบบพระเอกของพวกเราแม่ง sit up เว้ย ไอ้เหี้ยหมาตัวนี้แม่งต้องเป็น the หมา of the year มึงไม่ต้องเป็น of the year แล้ว มึงเป็น stupid of the year แม่งไปกดเหี้ยอะไรเนี่ยสองตัวนี้แม่งเลขสิบแม่งแบบโล่งมากไงโล่งมากไงเจ็ดสิบเก้าสิบอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าเกิดกูชนะกูได้บวกเยอะๆเอ้ย กูจะบวกเยอะๆได้เลยเอ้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 ยและนี่นะเว้ยคือเกมจริงๆของมันนะเว้ย ไอ้เหี้ยไม่มีแบบตกลงมาแล้วเก็บของแล้วเพื่อไปฆ่าศัตรูไม่มีไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลยท่านผู้ชม <laughs> แม่งไม่มีเลย แล้วนี่รู้ไหมดูแม่งมีแม่งมีมินิเกมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย what the fuck man นี่ท่านผู้ชมเกมนี้มันจะเป็นแบบเกม ad ที่แบบทำ ad มาเยอะเพื่อล่อตาล่อใจให้ลูกค้ามาซื้อเกมแนวนี้เว้ย ซึ่งมันจะมีคนที่จะเล่นเกมแนวนี้ไหม มี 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 ไม่ ไม่น่าเลยทำไมเกมนี้ถึงแม่งได้ลง ad มาอย่างเยอะ แล้วแม่งก็ยังลงยันอยู่ทุกวันเนี้ย แม่งมีคนเล่นไง แม่งมีคนเล่นและแม่งมีคนไอ้นี่ไง แบบจากสิ่งที่เราเห็นจาก ad เว้ยกับสิ่งที่เราได้มามันคือแบบ ไอ้เหี้ย ว้าว กู กู กูอยากเล่นแบบแบบอย่างนั้นบ้างจังเลย อยากเล่นแบบอย่างนั้นบ้างจังเลย แบบเล่นไล่เรียงตัวเลขอย่างนี้ พอไปเล่นเกมจริง ไอ้เหี้ยนี่มัน Seven Knights from Lazada ปะเนี่ย oh my god และมันมีอีกเกมหนึ่งเว้ย เกมหนึ่งเลย ที่ ad แม่งแบบมาตีตลาดเดียวกันกับไอ้เหี้ยเกม Hero War เว้ย มันมี ad อีกเกมหนึ่งเว้ย State of Survival ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นแล้วสิ แน่นอนเว้ย เหมือนกันแนวแนวทรงคล้ายๆเดียวกันกับ Hero War เลย มันคือจะเรียก เฮ้ย Hero War เลยนะวะ Hero War มันทรงคล้ายๆเดียวกันกับ Hero War เลยเว้ย คือมันเป็น ad ที่มันจะชอบลงมาใน Facebook Instagram ที่ไหนก็ได้ที่มันมี ad แล้วมันจะทำ ad ที่ไม่เหมือนกับตัวเกมจริงๆเว้ย ซึ่งแต่ละ ad แม่งแปลกกว่า ad อื่นๆเลย โอ้โอ้ my god โอ้ my god ทำอะไรดีทำอะไรดี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god มันไวมาก มันไวมาก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มันขี่จักรยานมา แล้ว crossbow มาจากไหนวะ ว้าว เอาจักรยานผสมกับกำแพงหรือรั้วเท่ากับกำแพงที่ใหญ่ขึ้นมา ว้าว เชี่ย กูต้องลองทำแบบนั้นในชีวิตจริงบ้างแล้วว่ะ เอาแบบ เอากำแพงผสมกับจักรยานมันจะได้กำแพงที่ใหญ่กว่าเดิม แมน กูนี่มัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไอ คิว จริงๆ โอ้โห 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 อื้อหือมันไวมาก <laughs> กู กูคากันเดไม่ออกจริงๆว่ะเอ้ย นั่นมัน พีเดโรใน The Walking Dead ป่ะเนี่ย พี่เดโรแบบนี่คุณหมอครับ ไอ้เฮียนี่ติดเชื้อครับ แบบมึงมึงไม่คิดเหรอว่าแม่งจะแม่งจะไม่อยู่แล้ว มึงต่อยหมัดเดียวแล้วมันจอดขนาดเนี้ย What? ไอ้เฮียนั่นมันรถแบบใน Red Alert เลยนี่หว่าไอ้สัตว์เออรถกันเล็กๆขยายใหญ่ไอ้เฮียกูนึกว่ารถพยาบาลไม่ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ What the fuck What the fuck
State of Survival. Download for free.
State of Survival Download for free State of Survival ในเกมนี้แม่งแปลกกว่าเกมอื่นนะเว้ยเพราะว่า State of Survival ad นี่แม่งมีเยอะกว่า เท่าไหร่วะ มีเยอะกว่า Hero War ไปพันหนึ่งเลยมั้งหรือมากกว่านั้น ซึ่งมันรวมทั้ง ad แบบในชีวิตจริง และ ad ในเกม ที่แบบตัดต่อมามั่วมั่วทรงอะไอ้เหี้ยมั่วโซต้นเหล่ไอ้สัตว์
Hey, what's wrong with you?
I just got lucky. She could kill thousands of zombies in seconds. Come on, baby. Let me run with you. I just got lucky. She could kill
นี่มันวิธีการจีบสาวแบบใหม่แล้วใช่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ย แบบ flex ว่า เฮ้ย กูเล่นเกม State of Survival กูได้ lucky มาด้วย เอ้ยถ้าเกิดกูได้ lucky อย่างนี้ มึงก็ต้องมาเป็นของกูใช่ปะล่ะ <laughs> กูลองพูดอย่างนี้กับผู้หญิงบ้างดีกว่าไหมวะ กูว่ามัน work ปะท่านผู้ชมคิดว่ามัน work ปะท่านผู้ชมลองดูก่อนนะเว้ย แล้วส่งมาให้กู กูจะได้รู้ว่ามัน work จริงหรือเปล่า โอ้ กูรู้สึกเหมือนกูดู ad ไปเรื่อยๆแล้ว ไอ คิว กูจะลดเลยว่ะ โอ้ my god กูไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีคนมาเชื่อ ad แนวนี้ด้วยป่ะเนี่ย มันเหมือนไอไอ ad ตอนช่วงกันก่อนว่า Rise of Kingdom หรือว่า Raid Shadow Legend โอ้ my god แต่ละ ad ที่กูจดจำมา ad แบบไม่ตรงตามเกมไม่อะไรพวกนี้ โอ้ my god และเนี่ยคือ gameplay ของ State of Survival นะเว้ยท่านผู้ชม ไอ้แค่กูพูดได้เลยว่าแม่งไม่เหมือนในเกมเลยแบบ มันไม่มีฉากที่แบบว่า เฮ้ย เอารถเข้าไปปุ๊บ แม่งเสกออกมาเป็นตึกอย่างงี้ ไม่มีไม่มีไม่มี แม่งเป็นเกมฟาร์มซอมบี้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยซึ่งมันไม่เหมือนอะไรเหมือนใน ad เลยเว้ย แต่แน่นอนมันมีคนเล่นแน่ๆ ไม่งั้นเกมแนวนี้จะไม่โชว์ ad มาให้ใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้หรอกแน่นอนแน่นอน แต่แม่งโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย ad แต่ละอัน คือท่านผู้ชมพูดตามตรงเลยนะ ad แต่ละอันนี่แม่งน่ารำคาญน่ารำคาญ แม่งส่งไปเรื่อยเลยเฮียแบบเวลากูเลื่อน Facebook หรือเวลากูเลื่อน Instagram หรือดู Story ไปอย่างนี้ใช่ไหมแม่ง ad พวกนี้ก็ออกมาเว้ยท่านผู้ชม มึงไม่น่ารำคาญมึงไม่รำคาญกับ ad พวกนี้เหรอไม่น่ารำคาญเรื่องของมึงเว้ยกูรำคาญ กูรำคาญมากๆเลย ad น่ะไอสัตว์นี่กูต้องซื้อ Facebook Premium ปะเนี่ย หรือว่า Instagram Premium เหรอเธอเธอฉันท้องอ่ะหืมเดี๋ยวกูไปเอานมก่อนนะ เนี่ย สิ่งที่มึงได้มาเนี่ย อันนี้อะไรอะ Candy Crush ใน Shopee ปะเนี่ย มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ อยากบ่นเฉยๆเพราะว่าแม่งเจอบ่อยจริงๆนะเว้ยแอปพวกเนี้ยเจอบ่อยมากๆท่านผู้ชมก็น่าจะเจอเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอเกมอื่นที่นอกจากไอเกมสามเกมนี้ คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ท่านผู้ท่านผู้ชมคนอื่นเห็นด้วยแล้วกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลย พอดีมันค้างๆหน่อยแผ่นสะดุดแผ่นสะดุด โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปใหม่ต่อไปไม่ว่าเป็นเกมอะไรแล้วก็จะเล่นนะเว้ยไม่ใช่เกมตระกูลโซหรือเกมอะไรอย่างเดียวนะเว้ยฝากดูคลิปเก่าๆด้วยไม่งั้นคลิปเก่าๆจะเหงาแย่ bye bye adios ครับท่านผู้ชม bye.